ง่วงชิบหาย ในที่สุดครับทุกคน Anime World Tower Defense ก็ได้ทำการอัปเดตแล้วนะครับผมไม่ใช่อัปเดต 9.5 นะทุกคนแต่เป็นอัปเดตที่ 10 เลยนะครับ ซึ่งไม่มีโอโคสึยูตะนะครับ ก็สมควรแล้วที่ได้ 1 คะแนนจากอัปเดตที่แล้วไปจากผมนะครับ เพราะว่าไม่มีโอโคสึยูตะนะทุกคนผมก็หวังว่า 9.5 ไม่จะมีโอโคสึยูตะจริงๆ มันไม่มีเว้ย อ่ะก่อนที่เราจะไปดูนะครับว่าอัปเดต 10 นี้มีอะไรบ้างนะครับทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม โอเค พอกดเสร็จแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูโค้ดที่เขาแจกในอัปเดตนี้กันเลยนะครับผม โค้ดครับทุกคนใส่คำว่า Blood Moon เข้าไปครับฟึบเราจะได้ 3,000 จิ๊กซอว์ครับ แล้วก็ 3,000 candy นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าอัปเดตมีอะไรกันบ้างนะครับผม อย่างที่ทุกคนเห็นตอนเข้ามาในเกมกันเลยนะครับ ก็จะเป็นแบนเนอร์ใหม่นะทุกคนเป็น Halloween banner นะครับผมในตู้นี้จะมีตัวปะปนไปกับ skin นะครับผม นี่เลยครับทุกคน LR Blood Queen ครับ แล้วก็มันชื่ออะไรนะ ไอโคเรียโคเรียนะครับผมแล้วก็เป็น skin นะทุกคน skin อันนี้ผมชอบของหลอดซอมบ้ากับดาร์กโกคูมากนะทุกคนโกคู pink เท่มากเลยนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ครับทุกคน UR มีอุราฮาระด้วยนะครับ แล้วก็ Pumpkin Witch นะครับผมตัวจากเรื่องอะไรไม่รู้นะทุกคน skin โซนี่ครับอันนี้ก็สวยดีนะครับผมแล้วก็เป็น skin จากอีเวนต์ของเทพเงาทั้งนั้นเลยนะครับผมไอพวกตัวล่างๆเนี่ยนะทุกคน แล้วก็ SCR ครับทุกคนจะมี skin ของมาคิมะนะครับผมแล้วก็ตัวใหม่ครับเป็นฮาโลวีนนะครับที่เป็น SCR ของตู้นี้นะครับผมส่วนวิธีในการสุ่มนะครับเราต้องใช้candy นะครับผมซึ่งที่เราใส่โค้ดไปเมื่อกี้เราได้มา 3,000 candy ใช่ไหมทุกคน เดี๋ยวเราสุ่มไปเลยครับ นี่ ใช้ครั้งละ 2,700 นะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าเราได้อะไรบ้างโอ้ชื่อ skin สวยนะเนี่ยเอ้ยเมื่อกี้มันสวยนะ มันเรืองแสงอะมันเรืองแสง ก็ skin กระจอกของตัวประกอบจริงๆทุกคน <laughs> ดีสุดน่าจะเป็นของไอเนี่ย Metal Bat อะจำชื่อมันไม่ได้นะครับ ก็คงประมาณนี้นะ ส่วนต่อมาครับทุกคนจะเป็นการอีโวของนักดาบอันดับ 2 นะครับมิฮอกนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยโอ้เดี๋ยวนะ มึงทำ damage 75 billion เลยเหรอ ไอ้เหี้ยหาเรื่องเหนื่อยอีกแล้วทุกคนนะครับ แล้วก็ใช้นักดาบอันดับ 2 ตัวซ้ำกัน 1 ตัวนะครับผมแล้วก็ใช้น้ำตาที่เป็นเลือดนะทุกคน 5 อันจาก Legend State อันใหม่นะครับ เดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูนะ นี่ก็เป็นหนึ่งในตัวที่เราสามารถ evo ได้ในอัปเดตนี้นะ ส่วนต่อมาครับทุกคนให้ทุกคนดูตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับทุกคน add limited soul banner unit SCR Witch Knight เรามีโอกาสที่จะสุ่มได้ตัว SCR จาก Soul Banner ครับทุกคนอัตราในการออกอาจจะเหมือนของตู้นี้ก็ได้นะครับ ก็คือ 0.033% นะ ถ้ามีเศษวิญญาณเหลือเยอะพอก็มาสุ่มตู้นี้นะครับ ถ้าผมสุ่มได้เดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูนะครับ ถ้าไม่ได้ก็ปล่อยเซอร์ไปนะทุกคน ต่อมาครับทุกคนเป็น Legend Stage อันใหม่นะครับผมก็คือ Legend Stage ของ Event Halloween นะครับ เรามี โอกาสที่จะได้เจ้าน้ำตามรณะนี้ 3%นะทุกคน แล้วก็ที่เหลือเป็น Accessory นะครับผมในการ Evo ตัวละครนะครับผม แล้วก็น่าจะมี การ drop เป็น candy ที่ไปสุ่มตู้ใหม่ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นให้ดูกันเลยดีกว่านะครับว่าข้างในเป็นยังไงกันบ้างนะ โอ้ด่านเป็นอย่างนี้ โอ้ เอ๊ะด่านมันสั้นมากเลยนะ มันอาจจะผ่านเป็น wave ๆปะ พี่ว่ามันอาจจะโอ้ มันอัปเดตตรงนี้มาใหม่เหรอ สังเกตที่หน้าตัวละครดิ คือตรงนี้เราเห็นมันทั้งตัวเลยอะเนี่ยพิงกี้ทั้งตัวเลยเฮี้ยมาก <laughs> โอ้ยพี่ลืมเอาซากุระมาเฮ้ย skip ดิ skip ดิรออะไรกันวะ skip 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 พี่ลืมเอาซากุระมาเฮี้ยมากไอสัตว์ขี้เกียจซื้ออาหาร จบแล้ว ไม่มีซากุระเฮีย เดี๋ยวถ้าบอสโผล่เราอาจจะต้อง ไอ้นั่น แหละ ผมขอเพิ่มเสียงเกมเลยนะเพราะผมไม่ได้ยินนี่ครับผม อ๋อสาย summoner นี่ มันอาจจะผ่านเป็น wave ๆแบบอ๋อ บีดก็ได้นะโอ้ยโอ้ยนี่นี่นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว Pumpkin Witch ครับ ไอตัวนี้มันตีกลับเราด้วยนะ ใช่ปะ โอ้ยเรามีเทพเงาช่วยข้างบน เห็นบ่อเห็นบ่อนี่เรามีเทพเงาซอย เรามีเทพเงาช่วยครับ เดี๋ยวถ้า super boss โผล่มาบอกพี่นะเดี๋ยวพี่ปรับเป็นคูณ 1ขอวางเงินกันทุกคน เพราะตอนนี้ผมเล่นเซตของ summoner นะครับ เพราะว่า ติดใจในเซต summoner จริงๆนะทุกคน มันโหดอีหลีนี่ครับผม ไม่เว้ย มันไม่ใช่ คนเอาเทพเงามา มันคือเทพเงาของด่านเลยเว้ย เว้ยไม่ได้ฟังตอนที่พี่อ่าน skill เวอร์ให้ฟัง โอ้ย super boss super boss มันตีกลับมันตีกลับอุ้ย เดี๋ยวเลือด37 billion ว่ะ ทุกคน เลือด37 billion นี่เฮีย สำหรับ super boss มันตีกลับจริงไหม หรือว่ามันแค่เลือดเยอะเฉยๆ อ่ะมันหายไปไหนแล้ว อยู่ไหนอะ super boss เดี๋ยวถ้ามีคนเลือดลดก็บอกพี่แล้วกัน โอ้ยมันตีบ้านเว้ยมันตีบ้านเอาชิบหายแล้ว มีใครเอาตัวโล่มาปะ เมงูมิช่วยด้วย เราน่าจะต้องเอาตัวโล่มาเยอะๆอยู่นะ เบิ่มคือลือนะ เฮ้ยอาหารหมดเฮฟ ฟึบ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  ก็ดีนะเอาเทพเงามาหิวบ้าน แล้วผมขอเปิด โจะโจะพึมพึมนี่วะ อัพ summoner มัน damage แรงด้วยนะเอ้ยเดี๋ยวนะ super boss มันหิวเลือดตัวเองได้ด้วยครับ เราน่าจะต้องยื้อปะ หรือไม่ก็ อาจจะต้องอย่างนี้นะ super boss มันตีบ้านเรื่อยๆแล้วมันก็ฮิวตัวเองด้วยวะทุกคน ความแรงของมันจะขึ้นอยู่กับ เขาเรียกว่าอะไรนะแต่ละรอบปะ อันนี้ผมไม่รู้วะ เนี่ยเห็นปะเลือดมันไม่ลดเลยแสดงว่ามันไม่ตีตัวเรากลับว่ะ super boss ไม่ได้แสดงว่าจะไอ้นั่นอย่างเดียว จะตีเราอย่างเดียว ความเข้าใจใหม่ รับทราบรู้เรื่อง โกคูแบ็กวางตรงไหนได้บ้าง มี skin มาด้วยไงฉะนั้นเราต้องเอาโกคูมานี่ครับผม เป็นตัวโหดของเซต summoner นะทุกคน อย่างนี้เลย น่าจะเบิ่มๆอยู่นะ เบิ่มปะ โอ้ยเบิ่มอยู่ ยื้อเซิร์ฟเราเช่าเจ้าคิงเก็บในเมะ ยื้อเซิร์ฟเรา ไม่รู้ครับไม่เคยดูการ์ตูน เทพเงาอ่ะ เอ๊ะหมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้ว <laughs> ไอ้เหี้ยมันหมดไวอ่ะมันอัพไวมากเลยนะสำหรับเซต summoner อ่ะ แป๊บแป๊บเต็มแล้วครับ นี่ขนาดเอาตัวโอ้ยยังเหลือ ไอ้ตัวนั้นอีก เอ๊ะมันไม่ไปตีไอ้นั่นด้วยนี่หว่า คือมอนเรามันไม่เลือกที่จะไปตีไอ้ตัวนั้นด้วยเว้ย super boss อะมาคิมะปะ บัตควีนไอ้บัตควีนนี่มันมาจากการ์ตูนเรื่องอะไรวะน้องๆ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
やってやるよ。
ยัดเทโร่
今はこれでいい。
ตืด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 โอ้แพงยังเลยอ่ะ40,000เกโท เกโทแพงมาก โอ้ยยืมไม่ไหวทุกคน มันตีแรงมากเฮีย คือเราไม่ได้เอาตัวเพิ่มเลือดป้อมมาด้วยไง เกโทวางได้2ตัวเนาะ3 เกโทวางได้3ถ้าจำไม่ผิดนะครับ โอ้เกโทเลือด400,000เอ้ย damage 400,000ไม่ไหวแล้วเลือดเหลือ200,000ไอ้น้อง เดี๋ยวตาหน้าเราเอา ตัวนั่นมาก็ได้ทุกคนตัวเพิ่มเลือดนี่ครับไม่ก็ เทพเงามาระเบิดบ้านเพิ่มเลือดบ้าน โอ้ย อะตอมิกใช้ไม่ได้แสดงว่าต้องเอาตัวโล่มาเท่านั้นดูทรงและ เทพเงาก็ยื้อบ้านไม่ได้ทุกคน <laughs> โอ้ยสร้างความเชื่อใหม่เลยน้อง ใช่ไหมเมื่อกี้ไอแอมอะตอมิก ฮิวบ้านไม่ได้ต้องตัวโล่เท่านั้น คือต้องเอาตัวโล่มาคนละตัว เลือดบ้าน300แล้ว โอ้ยได้ฮิวบ้านได้ทุกคนเชื่อผมมั่วชิบหายเลย <laughs> โอ้ยผมอย่างมั่วเลย โอ้ยเดี๋ยวอัพไอ้นี่ก่อนเมงูมิ เพิ่ม damage ทุก wave ใช่ไหม 400,000ไม่ได้ตัวเงินมา ถ้ายื้อได้สัก300 wave ก็ดีแต่มันจะยื้อได้เปล่า set summon มัน เข้ามาในบ้านแล้ว โอ้ยคนเล่น set summon เยอะเกินน่ะ เพราะมันตี damage แค่ตัวเดียวครับสำหรับ summoner โอ้ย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 ยื้อได้ยื้อได้ ทุกคน แต่ต้อง summon น้อยกว่านี้นะ เนี่ยเราไม่มีตัวยื้อตัวอื่นเลยครับ พวกสโล โอเคจบเกมแล้วไหนดูซิโอ้ wave ที่เท่าไหร่นะ wave ที่20 กว่าปะได้มา 9,000 เงียบแล้วก็หยดน้ำตาอีก2นะโอ้ยเพิ่งเห็นตรงนี้มี quest ด้วย เคลียร์50 wave ได้ 3,000 จิ๊กซอว์เคลียร์300 wave ได้ 10,000 จิ๊กซอว์เฮียบแล้วก็ 10,000 candy 3,000 candy นะไม่ใช่ 10,000 จิ๊กซอว์ แล้วก็มีตรงนี้ด้วยครับดาว limit break นะทุกคน5ดาวนะโอ้อันนี้ดีมากเลยครับผมแจ่มเลยแจ่มเลย โอเคครับทุกคนเรากลับมาเป็น noob กันเลยนะครับผมคลิปนี้ก็คงประมาณแค่นี้นะครับสำหรับอัปเดตนี้นะทุกคนก็เป็นอัปเดตเล็กๆครับไม่ใช่อัปเดตอะไรเลยนะครับน่าจะเป็น 9.5 นะทุกคนเพราะว่ามัน ดูไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นเลยนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าถ้ามีโอกาสนะครับผมจะสุ่มตัวที่มาจากตู้ฮาโลวีนหรือว่าที่เป็น SCR ของ Soul Banner มารีวิวให้ทุกคนดูนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับ บ๊ายบาย